ท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับต้นทุเรียนที่เราทำการทาบกิ่ง นะครับเราจะมีการขยายพันธุ์จากต้นที่มีปัญหาก็คือมันล้ม เมื่อประมาณสี่เดือนที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการทาบกิ่ง ต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ นำต้นที่ทาบกิ่งนะครับมาปลูกแล้วประมาณสองสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ตอนที่เราปลูกใหม่ๆก็จะให้พวกร่มเงา นะครับทีนี้พอประมาณผ่านไปแล้ว สองเดือนนะครับเราก็สามารถที่จะ เอาที่เป็นร่มเงาตัวนี้ออกได้ แล้วก็ให้เขาปรับ สภาพไปนะครับ เราต้องการให้ไอ้เจ้าต้นทุเรียนนะครับสังเคราะห์แสงได้เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ก็แสดงว่าฝนก็น่าจะมาแล้วก็แดดก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ นะครับเราสามารถที่จะ นำตรงนี้ออกเลย นะครับ ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เอา ต้นทุเรียนนี้ครับก็มาลงที่แปลงนี้นะครับ อ๋อ <laughs> นี่คือต้นสักทองนะครับเนี่ย ผมก็มาปักเฉยๆมันดันมันแตกยอดนะมันรอกออกรากหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะออกรากมั้งครับนะสองเดือน ทีนี้ต้นทุเรียนนะครับต้นพันธุ์ดีอันนี้ต้นที่เป็นต้นเก่านะครับเป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับอันนี้คือต้นที่เราทาบกิ่งกับ ต้นทุเรียนที่เรา พันธุ์ดีนะครับแล้วเราก็ทำการทาบกิ่งนะประมาณสัก สองเดือนแล้วก็พอติดแล้วก็มาลงแปลงนี้นะครับ ทีนี้พอมันได้ที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ สังเกตนะครับมันก็จะมีสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็น ต้นที่ ฝั่งซ้ายมือก็คือต้นเก่านะครับ อันนี้คือต้นพันธุ์ดีฝั่งขวามือนะครับเราจะต้องทำยังไง เพื่อที่จะให้เลี้ยงไอ้ต้นนี้อย่างเดียว ถ้าเราตัดเลยนะครับเราตัดไอ้ต้นนี้ออกไปเลยกลัวว่าจะมีปัญหาต้นนี้นะเราก็ต้องปรับสภาพ นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทำการ ตัดในส่วนตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ให้มันเลี้ยงตรงนี้ ต้นนี้อย่างเดียวนะครับดูซิว่ามัน จะรอดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตัดกิ่งนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำการทับ จะตัดนะครับ เดี๋ยวก็ตัดตรงนี้ออกก่อน นะผมก็ใช้พวก เชือกกล้วยเองนะครับ ป้องกัน นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยปลูกใหม่ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่านะครับมันก็จะมีสองกิ่งอย่างที่ผมบอกนะครับ ต้นพันธุ์ดีกับต้นเก่า เดี๋ยวมาฝั่งนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ ดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมีสอง ง่ามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดในส่วนตรงนี้ออกนะครับเนี่ยครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับแต่ เราจะต้องตัดให้เป็นนะครับต้องตัดให้ขึ้นมานิดนึงนะครับป้องกันการติดเชื้อไปลามกับต้นที่เราต้องการอีกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าต้นไอ้ตัวนี้ครับสักทองเนี้ยมีรากหรือเปล่า นะครับ อ๋อ ไม่มีรากทีครับ แค่มันขึ้นยอดเฉยๆเอง ตกใจนึกว่ามีราก นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะตัดต้นนี้ออกนะครับ ตัดเฉียงเฉียงนะครับ บิสมิลลาห์ ตัดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ดูซิว่าต้นนี้มันจะขึ้นรอดไหมแล้วก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะตรงนี้มันน่าจะติดหมดแล้วครับท่านผู้ชม นี่ผมก็เก็บไว้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนท้ายก็ ตัดอีกสักนิดหนึ่ง โอเค ครับดูซิว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ทำการ อามัดนะครับต้นที่เราตัดแล้วนะครับแล้วก็ต้นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ เข้ากับ กิ่งไม้ที่เราปักเพื่อที่จะเป็น ไม้ค้ำยุนนะครับ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ เป็นต้นที่เราตัดออกนะครับ โอเคดูซิว่า พันธุ์ดีอย่างเดียวจะรอดหรือไม่อย่างไรโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ